ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซันเลิฟนะคะ ซันเลิฟ Official สาวอวบแต่งตัวนะคะ ทุกคนคะวันนี้นะคะซันมีผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ค่ะซันฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ กด subscribe นะคะ กดแชร์ กดไลค์ให้ช่องของซันด้วยนะคะ โอเค เราไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือตัวนี้เลยนะคะ inn beauty นะคะ Tomato Watermelon นะคะ เป็นเจลนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะทำให้ผิวใสขึ้นนะคะ ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีซิลิโคนนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ตัวนี้นะคะซันได้มาในเซเว่นนะคะทุกคน ในราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะซันลองใช้แล้วนะคะซันขออนุญาตเรียกว่าเป็นแบบเจลมะเขือเทศและแตงโมนะคะ แบบตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ ผิวใสขึ้นมากๆนะคะ ใครที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย ก็ใช้ได้นะคะซันก็เป็นก่อนหน้า มีสิวขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่แพ้แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าใช้แล้วทำให้แบบผิวใสขึ้นมากๆนะคะ ดีมากนะคะ มีอีกตัวนึงเป็นสีส้มแต่ว่ายังไม่ได้ลองนะคะ ก็ตัวนี้ก็คือดีเหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดูครีมข้างในนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวฉันปาดให้ดูนะคะ นี่ ไม่ เขาไม่มีกลิ่นอะไรแล้วค่ะทุกคน ดีมากนะคะ แบบลงก่อนนอนอะไรเงี้ย ดีมากนี่นะคะซันจะลงนะคะ ก่อนนอนนะคะซันลงเขาเลยนะคะ ลงบนแบบผิวหน้าเลยอะไรเงี้ย ตื่นเช้ามาคือผิวใสจริงๆ ตัวนี้ใครต้องการที่แบบว่า อยากให้ผิวใสขึ้นนะคะ ลองได้เลยนะคะทุกคนแบบ อันนี้ซันลองแล้วดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครที่แบบเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ ลองได้นะคะ เพราะว่าซันอะเป็นสิวเหมือนกัน ตอนนั้นช่วงนั้นลงไปก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ ไม่ทำให้แบบสิวขึ้นหรือว่าแสบอะไรแบบนี้นะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ inn beauty Tomato Water Melon นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ก็มารีวิวหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ถูกและดีและลองใช้จริงๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะซันก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe นะคะ ให้ช่อง Sunlove Sunlove Official ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า คอนเทนต์หน้าค่ะ บ๊ายบาย
Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop.